หอบแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีให้เลือกอีก สิบสี่ แบบนะครับ ว่าจะหอบแบบไหนนะครับ หอบถี่หอบห่างได้หมดเลย แล้วก็ยังสามารถเพิ่มลดเสียงในการหอบได้ด้วยนะครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งวัด boost แล้วก็คันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมนี่ปรับอันนี้เลือกใช้เป็นระดับ สิบเก้า นะครับ สามารถมีโหมด เอ ไอ แล้วก็ฟังก์ชันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวดูวัด boost กันนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม นี่เบิ้ลมากไม่ได้ควันดำเยอะเกินนะครับผมนี่ครับช่างเอ็น
ครับ
ทำอะไรครับ
ต่อสายวัดบูธด้วยครับ
ต่อสายวัด boost
ครับผม
คันนี้ทำอะไรบ้างครับ
อันนี้ มีคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็วัดบูธครับ
วัด boost อันนี้รถอะไร VIGO ตัวนี้ถ้ามาใส่วัด boost ใช้เวลามาเท่าไหร่ครับช่างเวน
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีรอคิวเท่าไหร่
รอคิวนี่
รอคิวอาจจะเป็นชั่วโมง
ใช่
แล้วแต่วันด้วยนะถ้าเสาร์อาทิตย์ต้องใช้เผื่อเวลานิดนึงเพราะลูกค้าจะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าถึงคิวแล้วการันตีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีเสร็จแน่นอนสำหรับ VIGO นะครับวัด boost หน้าน้ำมันนะครับสายลมต่อตรงแบบนี้นะครับผม นี่ยัดเข้าด้านในด้านในติดเรียบร้อยหรือยังไม่รู้
ต่อไปเรียบร้อยครับ
อ๋อต่อระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้วคันเร่งไฟฟ้าต่อแล้วเรียบร้อย นี่นะครับใส่สองอย่างนะครับคันนี้โอ้ขาดำก็สวยนะปกติเห็นแต่ขาไทเทนะครับแม่มาดูขาดำอันนี้ก็ได้อยู่นะสวยนะ ตัวนี้เป็นขาดำแบบนี้นะครับขา T.O.D ตัวนี้เป็นงานส่งนอกนะครับความหนานี่หนากว่าท้องตลาดทั่วไปแน่นอนนะครับไม่มีอ่าไม่มีจะไม่มีแกว่งครับพูดง่ายๆนะครับสวยงามมากเลยตัวนี้มีขาเงินขาดำแล้วก็ขาไทเทนะครับผมนี่ขาดำก็ดุดีเหมือนกันนะครับอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วแถมไฟ แอล อี ดี ไปให้ด้วยนะถ้าใส่วัดบูทที่ T.O.D นะครับผม นี่แถมไฟ แอล อี ดี ไปให้ด้วยนะครับคันเร่งไฟฟ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาติดตั้งแค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองคันเร่งไฟฟ้านะครับสนใจอยากสั่งไปติดตั้งเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมพร้อมคลิปวิดีโอการติดตั้งแบบง่ายๆไปเลยนะครับผม ฝากกันไปด้วยครับหรือว่าจะสะดวกเข้ามาก็เจอกันได้ครับระยองบ้านฉางปลวกแดงเหมือนเดิมนะครับผม และอีกหลายสาขาในปีนี้นะครับฝากติดตามด้วยครับ T.O.D Service Mind สวัสดีครับ